สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
MP Channel ค่ะวันนี้มาทำบุญที่วัดนะคะ ลูกสาวอยากมา MP Channel ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 ได้มีโอกาสมาไหว้พระ ขอพร ถวายปัจจุปัจจัยที่วัด พุทธประทีปวิมเบิลดันค่ะ นี่เราก็มาไหว้โบสถ์ใหญ่เข้าเอาดอกไม้มาไหว้ข้างในโบสถ์นี้นะคะ มากับลูกสาวแล้วก็แฟน ลูกสาวหล่า
Hello.
ลูกสาวหล่า
Yeah.
ลูกสาวเล็ก
<laughs>
อัน ข้างในห้ามถ่ายภาพนะคะ อันนี้ เป็นโบสถ์ใหญ่นะคะ ของวัด
Tea.
อันนี้ก็เป็นข้างโบสถ์นะคะ ข้างโบสถ์ของวัดพุทธประทีป ฝีมือของ
Uh-huh.
ฝีมือการสร้างแล้วก็เขียนฝาผนังก็ เป็น สิ่งที่สวยงามมากเป็นศิลปะของไทยๆนะคะ เราไปเดิน รอบๆวัดบริเวณวัดกันนะคะ นี่ค่ะ หัวก็เป็นสะพานแล้วก็ทางซ้ายมือ จะเป็นสระน้ำแล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็นมีสะพานนะคะ ข้าม สองฝั่งทั้งขวามือก็เป็นสระน้ำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะมีสะพานข้าม ระหว่างสองสระแล้วก็จะมี การตกแต่ง ตรงนี้นะคะ ด้วยพวงมาลัย เป็นที่เดิน ข้ามมาก็เจอเป็นซุ้มเล็กๆ แล้วก็มีสวนหย่อม สวยงาม แล้วก็โอ้มาดูนี่ ดากันสาธุ สาธุ สาธุ มี รูปปั้นพญานาคนะคะ แล้วก็
I knew they said it all the day. There's a bunch in
เศียรของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีพระพุทธเจ้า ตกแต่งรอบๆสระนะคะ โอ้โห อันนี้เมื่อก่อนบนมาก็ไม่เห็นนะคะ Wishing bowl of dragon here. Have you got any coin to put in?
I haven't got any coins on me.
Here you go. Put the coin in.
Anything. Well, like 10p?
แล้วนี่เราก็ up to you, darling. Wishing like a wishing well, really. You
This is for all of us.
just put in, yeah, for all of us, for healthy, wealthy. สาธุ สาธุ สาธุ
I just put it on.
ให้ลูกสาวก็จะเอาเหรียญลงตรงอ่างเล็กๆที่มีพญานาคอยู่นะคะ Wishing well. Have you wished already?
Yeah, we wish everything good happened in our life and nothing horrible. Everything's good.
Okay.
Yeah, enough. Well said, love.
There you go. ที่นี่เป็น <coughs> ร่มรื่นมาก แม้แต่คนต่างประเทศก็มานะคะที่นี่ รวมทั้งคนอินเดียศรีลังกาที่นับถือศาสนาพุทธ ก็เข้ามาไหว้แล้วก็สักการะ วันอาทิตย์นี้จะมีการสอนภาษาไทยที่โรงเรียนวัดด้วยนะคะ มีการเรียนภาษาไทยเนาะสวยมากเลยโอ้ quick quick quick
Oh, the same as the fish.
โอ้
That's so cute.
ดูปลาข่อย มีตัวใหญ่ มีตัวเล็กสองตัวเหมือนเราเลยตอนนี้มากับพ่อแล้วก็ลูกสาวคนเล็ก ส่วนลูกสาวคนโตทำงานนะคะ ก็มาเจอปลาข่อยสามตัวว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
<laughs>
โอ้โห โอ้ปลาข่อยตัวใหญ่ใหญ่ โอ้เยอะเลย หลังจากลงจากสะพานมานี่นะคะ เราก็จะเดินไปรอบๆรอบๆบริเวณวัดนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวลอนดอนก็อย่าลืมแวะมาสักการะบูชาไหว้สักการะบูชาขอพรที่วัดพุทธประทีปวิมเบิลดันนะคะ อยู่เขตวิมเบิลดันลอนดอนนะคะเป็นวัดที่ในหลวงร.9ท่านมาสร้างเอาไว้ ก็ร่มรื่นมากนะคะ เนื้อที่ก็กว้างใหญ่พอสมควร ทางเดินก็มีคนเอาพระพุทธรูปมาถวายแล้วก็ตั้งเป็นจุดๆเอาไว้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็บริเวณหลังโบสถ์นะคะ ก็มีคนชาวอังกฤษนี่แหละค่ะมานั่งปิกนิก แล้วก็บางคนก็พาลูกพาหลานมาเรียนภาษาไทย วันอาทิตย์นะคะ จะมีครูสอนภาษาไทย อันนี้ก็เป็นดอกหญ้านะคะ ดอกเดซี่ มนนี่เป็นคนชอบดอกไม้ก็เห็นดอกเดซี่ ถึงจะเป็นดอกหญ้ามันก็สวย